นี่ภาพเขามองกันตอนตัดเค้กน่ารักดี แต่ในคลิปนี้ฟองเยอะดี วันนี้ก็จะมาบอกว่าจะลองใช้โหมด opacity ของ Adobe ซี ซี ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เอาคลิปสองคลิปมาซ้อนกันแล้วก็เปิดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ คือเราต้องการภาพในวงกลมเนี่ยเป็นภาพของทั้งคู่หันหน้ามองกันเราต้องคลิก invert อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละ ต่อไปก็แค่ปรับ ให้มันฟุ้งแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เนียนครับ เลือกไปนะครับอ่ะก็พอจะพอได้นะครับ เข้ามาปรับโดยละเอียดนิดหนึ่งด้วยการเลือกที่มาสที่เราทำวงกลมไว้แล้วก็นำปากกาเข้าไปโยงจุดต่างๆให้มันเนียนขึ้นนะครับ นี้เราก็จะได้ใช้เค้กให้เป็นเนียนและธรรมชาติขึ้นมาอีกหน่อยครับ นี่ นี่ก็หดเข้ามา ซูมนะครับ พอมันดูเป็นธรรมชาติขึ้น ภาพก็จะเนียนเนิ่นขึ้นนะครับ ลองก็พอได้ละครับ ประมาณนี้ ตรงตุ๊กตานี่มันมีซ้อนกันนิดนึงก็เอาออกไป อ่ะ น่าจะเรียบร้อย อืมอืมอืมตรงศีรษะเจ้าสาวมีภาพซ้อนขึ้นมา เอาออกไปครับ ซึ่งในที่นี้เราก็สามารถลดความฟุ้งของภาพได้อีกนะครับ แต่ภาพก็จะดูแข็งขึ้น ก็ต้องใช้ทักษะดูนิดนึงให้มันเหมาะสมนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับผม